ฤทธิ์มีดสั้น โกวเล้ง ว.ณเมืองลุง บทที่ สี่สิบหก รักที่กัดกร่อนใจ อาหุยกำลังดื่มน้ำเนื้อตุ๋น น้ำเนื้อวัวตุ๋นที่หอมอย่างยิ่ง ข้นอย่างยิ่ง อาหุยประคองขึ้นดื่มช้าๆ ดวงตาเหม่อมองดูขอบชาม ใบหน้าไม่มีความรู้สึกสักน้อยนิด คล้ายดั่งไม่รู้รสของน้ำตุ๋นชามนี้เลย ลิ่มเซียนยีนั่งอยู่ที่ตรงข้ามใช้มือเท้าคางจับตามองอาหุยอย่างนุ่มนวล กล่าวเสียงนุ่มนวล ระหว่างนี้สีหน้าท่านมิใคร่ดีเลย ดื่มน้ำตุ๋นให้มากอีกสักเล็กน้อย น้ำตุ๋นนี้บำรุงร่างกายยิ่ง ท่านรีบดื่มตอนมันยังร้อน หากเย็นแล้วก็จะไม่น่ารับประทาน อาหุยแหงนหน้ากรอกน้ำตุ๋นชามใหญ่ลงไปจนหมดสิ้นทันที ลิ่มเซียนยีเช็ดริมฝีปากให้เบาๆ กล่าวเสียงนุ่มนวล น่าดื่มหรือไม่ น่าดื่ม ยังต้องการอีกชามหนึ่งหรือไม่ ต้องการ ลิ่มเซียนยีแย้มยิ้มกล่าว อย่างนี้ก็ถูกแล้ว ระหว่างนี้ท่านรับประทานข้าวน้อยกว่าเมื่อก่อน จึงควรดื่มน้ำให้มากอีกหลายชาม ห้องทรุดโทรมยิ่ง แต่ถูกฉาบสีใหม่ กระทั่งผนังในห้องครัวก็ไม่มีคราบควันไฟคราบน้ำมัน เนื่องเพราะทั้งสองเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ไม่ถึงสองวัน ลิ่มเซียนยีตักน้ำตุ๋นอีกชามหนึ่ง ประคองมาที่เบื้องหน้าอาหุย พลางกล่าวอย่างยิ้มแย้ม สถานที่นี้แม้ไม่ใหญ่ แต่ตลาดกลับไม่เล็ก เพียงคนขายเนื้อออกจะทารุณไปบ้าง เนื้อชั่งหนึ่งต้องขูดข้าพเจ้าอีกสิบเบี้ย อาหุยก้มหน้าดื่มน้ำตุ๋นไปสองคำ พลันกล่าวขึ้น พวกเราวันพรุ่งไม่ดื่มน้ำเนื้อวัวตุ๋นแล้ว ลิ่มเซียนยีมองตาอาหุย พลางถาม เพราะเหตุใดท่านไม่ชอบ อาหุยอึ้งครู่หนึ่ง จึงกล่าวช้าๆ ข้าพเจ้าชอบ แต่พวกเราไม่มีปัญญาดื่ม ลิ่มเซียนยีแย้มยิ้ม พลางกล่าวเสียงนุ่มนวล ท่านไม่ต้องกังวลเรื่องเงินทอง ในหลายปีนี้เสื้อผ้าหนังจิ้งจอกกำลังได้รับความนิยม จิ้งจอกตัวที่ท่านล่าได้เมื่อเดือนก่อน ขายได้ถึง ยี่สิบเจ็ด ตำลึง จนบัดนี้ก็ยังใช้ไม่หมดเลย ย่อมต้องมีวันหมดแน่ สถานที่นี้ก็ไม่มีจิ้งจอกให้ล่าอีกด้วย รอใช้หมดสิ้นแล้วค่อยว่ากล่าวเถิด อย่าว่าแต่ข้าพเจ้ายังมีเงินส่วนตัวอยู่บ้าง ข้าพเจ้าไม่อาจใช้เงินของท่าน ขอบตาลิ่มเซียนยีแดงขึ้นทันที ก้มศีรษะกล่าว ไฉนไม่อาจ เงินทองเหล่านี้ทั้งไม่ใช่ขโมยมา และไม่ใช่ช่วงชิงมา เป็นข้าพเจ้าเย็บเย็บปะปะเสื้อผ้าให้ผู้อื่น ใช้นิ้วทั้งสิบหามาด้วยความลำบากยากเข็ญ น้ำตานางไหลลงมาแล้ว กล่าวเสียงละห้อยต่อไป ท่านก็ทราบเงินทองเมื่อการก่อนของข้าพเจ้าต่างแบ่งปันให้ผู้อื่นตามที่ท่านต้องการหรือท่านยังมิเชื่อ อาหุยถอนหายใจยาวกล่าวเสียงนุ่มนวล มิใช่ข้าพเจ้าไม่เชื่อเพียงแต่ข้าพเจ้าสมควรเลี้ยงท่านข้าพเจ้าไม่อาจปล่อยให้ท่านทุกข์ยาก ลิ่มเซียนยีโอบหลังอาหุยไว้จนแนบแน่น ฟุบร่างอยู่บนหลังอาหุยหลั่งน้ำตากล่าว ข้าพเจ้าทราบว่าท่านบริสุทธิ์ใจต่อข้าพเจ้า ไม่เคยมีผู้ใดดีต่อข้าพเจ้าถึงปานนี้มาก่อนเลย แต่ทว่าในเมื่อเราสองดีกันปานนี้แล้ว ท่านก็ไม่บังควรแบ่งนั่นเป็นของข้าพเจ้านั่นเป็นของท่าน ข้าพเจ้า กระทั่งหัวใจข้าพเจ้าก็เป็นของท่านแล้วหรือท่านยังมิทราบ อาหุยพริ้มตาลงกุมมือทั้งสองของนางแนบแน่นกว่าเดิม ขอเพียงได้กุมมือทั้งสองเยี่ยงนี้ตลอดไป อาหุยก็ไม่ต้องการอื่นใดอีกแล้ว ในที่สุดอาหุยหลับไปแล้ว ลิ่มเซียนยีชักมือของนางออกจากอุ้งมืออาหุยเบาๆนางยืนที่หัวเตียงจับตามองดูบุรุษหนุ่มผู้นี้อย่างสงบเป็นเวลาครู่หนึ่ง มุมปากปรากฏรอยยิ้มขึ้นน้อยๆแล้ว นางยิ้มนุ่มนวลเหลือเกินแต่ก็อำมหิตเหลือเกิน จากนั้นเดินเบาๆออกไป ปิดประตูไว้เบาๆกลับไปยังห้องของนาง ล้วงขวดไม้ใบน้อยออกจากหีบไม้ซอมซ่อใบหนึ่ง นางเทน้ำชามาถ้วยหนึ่ง แล้วเทผงเป็นประกายสีเงินในขวดไม้ลงผสมกับน้ำชาดื่มลงไปในอึกเดียว นางแต่ละวันจะต้องดื่มผงเงินโดยไม่เคยลืมเลย เนื่องเพราะเหล่านี้บดจากไข่มุกล้ำค่าฟังว่าสตรีเมื่อรับประทานไข่มุกแล้ว สามารถถนอมรูปโฉมให้ดำรงคงอยู่ตลอดไป สตรีที่ยิ่งสวยสครานยิ่งกลัวแก่ชรา จะต้องคิดหาวิธีนานามารักษาวัยสาวของนางไว้ โดยมิทราบ วัยสาวมิว่าใช้วิธีใด ต่างไม่อาจเหนี่ยวรั้งไว้ได้ดอก จับตามองขวดไม้ในมือแล้วลิ่มเซียนยีต้องแย้มยิ้มขึ้นอย่างไม่อาจอดกลั้น หากแม้นอาหุยทราบว่า ขวดผงไข่มุกขวดนี้มีราคาเท่าใด จะต้องตระหนกจนแทบหัวใจวายทีเดียว นางรู้สึกบุรุษเพศต่างหลอกลวงได้ง่ายดายยิ่ง โดยเฉพาะถูกสตรีที่มันรักหลอกลวงดังนั้นนางจึงมีความรู้สึกเสมอมา บุรุษไม่เพียงน่าเวทนาเท่านั้น ยังน่าขบขันอย่างยิ่งด้วย นางยังไม่เคยพบบุรุษที่ไม่เคยถูกหลอกลวงเลยแม้สักผู้เดียว อาจบางที มีเพียงคนเดียวเท่านั้น หลีคิมห่วง พอนึกถึงหลีคิมห่วงหัวใจนางวาบหวิวไปทันที วันนี้ขึ้นห้าค่ำของเดือนสิบแล้วกระมัง หลีคิมห่วงตายแล้วหรือไม่ไฉนจวบจนบัดนี้ยังไม่มีข่าว นอกประตูเป็นทางเล็กๆที่สงบเงียบสายหนึ่ง ดวงดาวดานดาดเต็มท้องฟ้าไม่มีจันทราโคมไฟที่ห่างไกลดับไปจนเหลือเพียงวับแวมไม่กี่ดวง พลันมีเสียงฝีเท้าแว่วมาจากที่ห่างไกลปรากฏบุรุษร่างล่ำสันสองคนหามเกี้ยวน้อยด้วยฝีเท้าคล่องแคล่วดังเหินบินมาหยุดที่หน้าประตูนี้อีกครู่หนึ่งลิ่มเซียนหยีเดินออกมาด้วยฝีเท้าแผ่วเบา ปิดประตูไว้แล้วขึ้นนั่งบนเกี้ยวปล่อยม่านทั้งสี่ด้านของเกี้ยวลงมิดชิด ม่านไม้ไผ่หนาหนัก ผู้อื่นแม้ไม่เห็นนางแต่นางกลับเห็นผู้อื่นได้ เกี้ยวถูกหามขึ้นอีกแล้ววิ่งกลับไปในทางเดิม ที่พวกมันเดินไม่ใช่ทางใหญ่อ้อมทางลัดอีกสามสายโคมไฟที่วับแวมลับหายไปหมดสิ้นแล้ว ฝีเท้าของคนหามเกี้ยวจึงชะลอช้าลง รอบข้างสงบวังเวงไม่มีเสียงผู้คนใดๆ มุ่งหน้าต่อไปเป็นป่าทึบที่ใบยังไม่ร่วงหล่นตามกาลเวลา ด้านขวาของป่าทึบมีศาลพระภูมิเล็กๆด้านซ้ายเป็นสุสานกว้างใหญ่ เกี้ยวมาหยุดอยู่ในที่นี้เอง คนหามหน้าหลวงโคมแพรออกมาจากใต้เกี้ยวจุดแล้วยกชูสูง โคมนี้เป็นสีแดงระเรื่อ ยังวาดดอกเหมยแดงฉานอยู่รอบๆโคมอีกด้วย แสงโคมพอปรากฏในป่าทึบในสุสานในศาลพระภูมิ พลันมีเงาร่างสี่สายปรากฏขึ้นจากสี่ทิศราววิญญาณร้ายวิ่งปราดเข้ามาหาเกี้ยวน้อย ทั้งสี่คนต่างมีฝีเท้าไม่ช้า ทีท่าคล้ายตื่นเต้นยินดีเป็นอย่างยิ่ง แต่เมื่อพบเห็นนอกจากตัวมันเองแล้วยังมีผู้อื่น สีหน้าทั้งสี่ต่างแปรเปลี่ยนไปทันทีฝีเท้าก็ชะลอช้าลง ต่างถลึงจ้องกันและกันแวบหนึ่ง ประกายตามีแววตื่นตัวระมัดระวัง และยังมีแววประสงค์ร้ายไม่น้อย คนที่เดินออกจากป่าทึบเป็นชายกลางคนหน้ากลมๆสวมเสื้อผ้าสวยงามมีค่าดูท่าทีเป็นนายวานิชที่ค้าขายจนร่ำรวย แต่ท่วงท่าของมันกลับแคล่วคล่องอย่างยิ่ง แสดงว่าต้องมีพลังฝีมือไม่ต่ำทรามแน่ สองคนที่วิ่งมาจากในสุสานด้านขวาร่างเล็กสันทัดสวมอาภรณ์ดำ ดูไปคล้ายลับๆล่อๆแต่วิชาตัวเบาของมันพอนับเป็นยอดฝีมือในบูลิ้มได้ คนด้านซ้ายไม่สูงไม่ต่ำไม่อ้วนไม่ผอมเสื้อผ้าสีเทาที่สวมก็ธรรมดาอย่างยิ่งไม่สะดุดตาแม้สักน้อยนิด มีว่าผู้ใดเห็นคนประเภทนี้จะต้องไม่สนใจกว่าธรรมดาแน่ แต่วิชาตัวเบาของมันกลับยังสูงกว่าคนร่างเล็กชุดดำอีกเท่าตัว ส่วนผู้เดินออกมาจากศาลพระภูมิมีเยาว์วัยที่สุดท่วงท่าก็ภาคภูมิที่สุด แม้ไม่ได้ใช้วิชาตัวเบาแต่ฝีเท้าเข้มแข็งมั่นคง ดวงตาเป็นประกายแวววาวแสดงว่าก็มีฝีมือเหนือกว่าผู้อื่น มันสวมเสื้อยาวสีครามใสร่างสูงโปร่งเอวห้อยกระบี่หนังปลาฉลามด้ามกระบี่เป็นทองคำฝังอัญมณี ดูไปแล้วเป็นกงจื้อรูปงามได้เต็มภาคภูมิ ลิ่มเซียนยีมีทีท่ารู้จักคนทั้งสี่จนคุ้นเคยยิ่ง นางทั้งไม่ได้แหวกม่านเกี้ยวทั้งไม่ได้ลงไป เพียงส่งเสียงหัวเราะดังปานระฆังเงินแล้วกล่าว สี่ท่านมาจากหนทางไกลด้วยความลำบาก ที่นี้มิได้เตรียมสุราต้อนรับพวกท่านนับว่าเสียใจอย่างยิ่งจริงๆคนทั้งสี่ได้ยินเสียงของนางต่างมีรอยยิ้มขึ้นโดยไม่อาจข่มกลั้น ความจริงคิดจะชิงกล่าวตอบแต่เมื่อเหลือบมองกันและกันแวบหนึ่งแล้วต่างเม้มปากไว้อีกครา ลิ่มเซียนยีกล่าวเสียงนุ่มนวล ข้าพเจ้าทราบว่าท่านทั้งสี่ต่างมีวาจาใคร่จะกล่าว แต่ผู้ใดจะกล่าวก่อน คนเสื้อเทาที่มีรูปลักษณะธรรมดาที่สุด สีหน้าเฉยเฉยไม่มีความรู้สึกใดๆยังคงยืนสงบอยู่ในที่เดิมคล้ายไม่กล้าช่วงชิงกับผู้อื่นก็ปาน บุรุษหนุ่มเสื้อสีครามขมวดคิ้วเล็กน้อย ยกมือไพล่หลังเบือนหน้าไปทิศทางอื่นอย่างโอหัง แสดงว่ามันไม่ถ่อมตัวเป็นชั้นเดียวกับพวกเหล่านี้ ดังนั้นไม่ปรารถนาชิงก่อนเช่นกัน ชายกลางคนหน้ากลมๆผู้นั้นแย้มยิ้มพลางประสานมือกล่าวกับคนชุดสีดำ เชิญพี่ท่านก่อน คนชุดสีดำกลับไม่เกรงใจกระโดดปราดเดียวก็มาถึงหน้าเกี้ยวน้อย ลิ่มเสียนยีหัวร่อพลางกล่าวออกมา มิได้พบสองเดือนวิชาตัวเบาของท่านยิ่งสูงส่งกว่าเดิมแล้ว นับเป็นที่น่ายินดียิ่ง ใบหน้าชั่วร้ายเลือดเย็นของคนชุดดำต้องปรากฏรอยยิ้มด้วยความอิ่มเอิบยินดีประสานมือกล่าว โกเนียชมเชยเกินความจริงแล้ว ลิ่มเสียนยีกล่าวอีก สองเรื่องที่ข้าพเจ้าขอร้องท่านไปกระทำคิดว่าต้องสำเร็จเรียบร้อยข้าพเจ้าทราบท่านไม่เคยทำให้ข้าพเจ้าผิดหวังมาเลย คนชุดดำล้วงตั๋วแลกเงินออกจากเสื้อมาปึกหนึ่งประคองยื่นไปแล้วกล่าว บัญชีแถบป้อเข่งต่างเก็บเรียบร้อยที่นี้เป็นจำนวน เก้าพันแปดร้อยห้าสิบ ตำลึงล้วนเป็นตั๋วแลกเงินของร้านตั้งฮกในซัวไซ ลิ่มเซียนยียื่นมือเรียวงามของนางออกจากหลังม่าน รับตั๋วแลกเงินปึกนั้นไป คล้ายดั่งตรวจดูจำนวนก่อนจึงกล่าวอย่างยิ้มแย้ม ครั้งนี้นับว่าทำให้ท่านลำบากมากแล้ว ข้าพเจ้ามิทราบควรสมนาคุณท่านอย่างไรจึงสาสมเลยจริงๆดวงตาคนชุดดำยังคงจับมองที่ซึ่งเมื่อครู่มือลิ่มเซียนยียื่นออกมาจนคล้ายซึมเศร้าไปแล้ว จวบจนบัดนี้จึงฝืนยิ้มตอบ คำสมนาคุณไม่กล้ารับขอเพียงโกเนียยังจำข้าพเจ้าได้ก็พอแก่ใจแล้ว ลิ่มเซียนยีกล่าวอีก แต่เฒ่าแซ่ซุนที่เล่านิทานและหลานหญิงของมันเล่า คิดว่าท่านต้องสืบทราบร่องรอยมันแล้ว คนชุดดำก้มศีรษะต่ำตะกุกตะกักขึ้น ความจริงข้าพเจ้าติดตามพวกมันตลอดเวลา แต่พอถึงทางหลวงกวนตงทั้งสองพลันสาบสูญร่องรอยหายไปในเส้นทางกวนตง มีว่าผู้ใดก็ไม่เคยเห็นร่องรอยทั้งสองเลย มันสองคล้าย คล้ายพลันสาบสูญไปจากแผ่นดินก็ป่าน ลิ่มเซียนยีไม่ส่งเสียงแล้ว คนชุดดำฝืนยิ้มกล่าวสืบไป ร่องรอยของทั้งสองคนนั้นนับว่าลี้ลับจนพิสดารอย่างยิ่งจริงๆมาดว่าทางเปลือกนอกจะมารยาเป็นไม่รู้จักวิชาบู แต่ข้าพเจ้าไม่เชื่อเด็ดขาดขอเพียงโกเนียยอมให้เวลาข้าพเจ้าสักระยะหนึ่ง ข้าพเจ้าต้องสามารถสืบเสาะประวัติความเป็นมาของพวกมันออกแน่ ลิมเซียนยีอึ้งไปอีกครู่หนึ่งจึงถอนหายใจกล่าว ไม่ต้องแล้วข้าพเจ้าก็ทราบว่าท่านต้องไม่สามารถติดตามพวกมันได้ เรื่องนี้แม้ท่านกระทำไม่สำเร็จ ข้าพเจ้าก็ไม่ตำหนิท่าน สักครู่ข้าพเจ้ายังมีเรื่องต้องการขอร้องให้ท่านช่วยเหลืออีก ชายชุดดำตอนนี้จึงระบายลมจากปากก้มศีรษะถอยไปด้านข้างโดยมิกล้ากล่าวกระไรอีก ชายกลางคนหน้ากลมๆตอนนี้จึงประสานมือให้กับอีกสองคนพลางกล่าวอย่างยิ้มแย้ม เสียมารยาทเสียมารยาท มันกล่าวพลางเดินไปที่เกี้ยวน้อยเดินพลางคารวะไปพลางด้วยทีท่าพินอบพิเทาอย่างยิ่ง ลิ่มเสียนยีหัวร่อเสียงใสพลางกล่าว คนทำการค้าถือสาในเรื่องมารยาทจริงๆ ท่านตอนนี้นับว่ามีสารรูปสมเถ้าแก่ใหญ่ได้เต็มภาคภูมิแล้ว คนผู้นั้นคารวะจนจรดพื้นใบหน้าปรากฏรอยยิ้มระรื่นกล่าวว่า ข้าพเจ้าเพียงแต่เป็นคนงานใต้อำนาจโกเนียผู้หนึ่งเท่านั้น หากโกเนียไม่ประทานข้าวให้ยังชีพ ข้าพเจ้าก็ต้องหอบเสื่อหอบหมอนหลบหน้าไป คำเถ้าแก่ใหญ่นี้ข้าพเจ้าไม่กล้ารับเป็นอันขาด ลิ่มเซียนยีส่งเสียงนุ่มนวล กล่าวถึงเรื่องเถ้าแก่เรื่องคนงานไปใหญ่การค้าของข้าพเจ้าก็เป็นการค้าของท่าน ขอเพียงท่านดำเนินด้วยดีการค้านี้ย่อมมีวันเป็นของท่านจนได้ ใบหน้าชายกลางคนปิติจนแดงฉานก้มตัวกล่าวอย่างยิ้มแย้ม ขอบคุณโกเนียขอบคุณโกเนีย มันละล่ำละลักคำขอบคุณหลายต่อหลายครั้งจึงได้ล้วงตั๋วแลกเงินออกจากอกเสื้อมาปึกหนึ่งประคองเข้าไปแล้วกล่าว นี่เป็นผลกำไรของเมื่อปีก่อน และก็เป็นตั๋วแลกเงินของร้านตั้งฮกเช่นกันโกเนียโปรดตรวจสอบ ลิ่มเซียนยีกล่าวอย่างยิ้มแย้ม ลำบากแก่ท่านมากแล้วจริงๆข้าพเจ้าทราบแต่แรกแล้วว่าท่านไม่เพียงสัตย์ซื่อเชื่อถือได้เท่านั้นยังเปรื่องปราดสามารถ นางยื่นมือรับตั๋วแลกเงินปึกนั้นไปนานแล้ว กล่าวพลางตรวจจำนวนไปพลางแต่พอกล่าวถึงตอนนี้น้ำเสียงของนางพลันแปลเปลี่ยน ไม่มีการหัวร่ออย่างแจ่มใสหลงเหลือแม้แต่น้อยนิด ส่งเสียงเย็นชา เป็นไร มีเพียงหกพันเท่านั้น ชายกลางคนกล่าวอย่างยิ้มแย้ม หกพันสามร้อยตำลึง ปีกลายเล่า เก้าพันสี่ร้อยตำลึง ปีก่อนนั้นเล่า ชายกลางคนปาดเหงื่อบนใบหน้าตะกุกตะกัก ปีก่อนคล้าย คล้ายหนึ่งหมื่นกว่า ลิมเซียนยีแค่นหัวร่อกล่าว ความสามารถของท่านไม่น้อยจริงๆ ถึงกับยิ่งค้าขายยิ่งถอยหลัง หากกระทำดังนี้อีกสองปี พวกเราใหญ่ไม่ใช่ต้องควักทุนเข้าเสริมชดใช้ ชายกลางคนปาดเหงื่อไม่หยุดยั้ง ตะกุกตะกักขึ้น ในสองปีนี้ร้านแพรพลันกำไรน้อยกว่าเดิม แต่รอถึงชุนเทียนปีหน้าจะต้องดีขึ้นบ้าง ลิมเซียนยีอึ้งอยู่ครู่หนึ่ง พลันเปลี่ยนเป็นเสียงนุ่มนวลกล่าว ในสองปีนี้เราทราบดีว่าท่านลำบากยิ่ง ควรกลับไปเสพสุขอันสงบที่บ้านแล้ว สีหน้าชายกลางคนแปลเปลี่ยนอย่างใหญ่หลวงทันที ร้องเสียงสะท้าน แต่ทว่า แต่การค้าทางนั้น การค้าทางนั้นเราย่อมหาคนไปแทนท่านเอง ท่านไม่ต้องกังวลด้วยแล้ว ใบหน้าชายกลางคนแตกตื่นจนเผือดขาว ตะกุกตะกัก หรือโกเนี้ย หรือโกเนี้ย ร่างมันก้าวถอยไปตลอดเวลา วาจาไม่ทันจบคำ พลันตีลังกาขึ้นกลางอากาศ พุ่งปราดเข้าสู่ป่าทึบดุจดังเหินบิน หมายจะหลบหนีออกไปแล้ว แต่มันเพิ่งวิ่งได้ไม่กี่ก้าว พลันมีประกายเจิดจ้าพุ่งวาบเข้ามา ในเสียงแผดร้องโหยหวน มีประกายโลหิตกระจายรอบข้าง ร่างของมันล้มหวบลงไปแล้ว ในมือของบุรุษหนุ่มเสื้อสีคราม มีกระบี่ขึ้นอีกเล่มหนึ่ง ปลายกระบี่ยังมีโลหิตหยดหยาดอยู่ คนชุดสีเทาเหลือบมองมันแวบหนึ่ง ใบหน้ายังคงไม่มีความรู้สึกใดๆ เพียงส่งเสียงราบเรียบ กระบี่ยอดเยี่ยม บุรุษหนุ่มชุดสีครามมิได้เหลือบแลเลยแม้สักแวบเดียว เช็ดคราบโลหิตบนกระบี่กับพื้นรองเท้าแล้วสะบัดเป็นประกายดอกดวง สอดกลับเข้าไปในฝักอีกครั้ง คนชุดสีเทายืนสงบนิ่งในที่นั้นมิส่งเสียงอีกแล้ว รออยู่เป็นเวลานาน เห็นบุรุษหนุ่มชุดสีคราม ไม่มีท่าทีชิงกล่าววาจา คนชุดเทาค่อยประสานมือเดินช้าๆถึงหน้าเกี้ยว ลิ่มเซียนยีคล้ายล่วงรู้แต่แรกว่า ไม่อาจสั่นไหวจิตใจคนผู้นี้ได้โดยง่าย จึงมิเกรงใจกับมัน นางพอเอ่ยปากก็ถาม เล้งโซ่หุนกลับเฮงหุนจึงแล้ว คนชุดสีเทาตอบเสียงราบเรียบ กลับไปร่วมครึ่งเดือนแล้ว ที่ร่วมทางกับมัน นอกจากโอ้ปุ๊กกุยที่คุ้มคลั่งแล้ว ยังมีผู้แซ่ลู่อีกคนหนึ่ง ฟังว่าเป็นทั้งตี ลูกพี่ลูกน้อง ของอุนโฮ่งหงึ่งเก๊ก ลู่ฮ่งเสย อาวุธที่ใช้ก็เป็นหอกสั้นคู่หนึ่ง ดูท่าทีมีพลังฝีมือไม่ต่ำทรามเลย เท่าค่อมที่ขายสุราเล่า ยังขายสุราอยู่ในที่นั้น คนผู้นี้กลับสามารถงำกำพืชได้มิดชิดยิ่ง มิว่าผู้ใดก็เดาความเป็นมาของมันไม่ออก เล้งโซ่หุนเคยไปที่ร้านเล็กๆมันสองสามครั้งแล้ว ดูท่าทีก็ยังไม่ได้ความอย่างไรแม้สักน้อยนิด ลิ่มเซียนยีกล่าวอย่างยิ้มแย้ม แต่ข้าพเจ้าทราบ ท่าน ท่านต้องสามารถสืบเสาะได้เบาะแสสักน้อยนิด มิว่าคนผู้นั้นแปรเปลี่ยนมาจากตัวอะไร คิดจะอำพรางในตาทั้งสองของท่าน ต่างยากเข็ญอย่างยิ่ง คนชุดสีเทาหัวร่อแล้วกล่าวช้าๆ หากข้าพเจ้าเดาไม่ผิด เฒ่าค่อมผู้นั้นจะต้องมีความสัมพันธ์กับเฒ่าแซ่ซุนที่เล่านิทานอยู่บ้าง ไม่แน่ว่าจะเป็นซุนเล่ายี่ ที่เมื่อการก่อนเคยถูกคนตั้งสมญา หลังมีเขาลูกหนึ่ง เขาก็ทับไม่ล้ม ลิ่มเซียนยีคล้ายดังตื่นเต้นเป็นอย่างยิ่ง นางอึ้งอยู่อีกครู่หนึ่งจึงกล่าวเบาๆ ท่านไปสืบเสาะดูอีกครั้ง วันพรุ่ง เสียงของนางยิ่งกล่าวยิ่งแผ่วเบา คนชุดสีเทามีแต่ต้องชะโงกหน้าเข้าไปใกล้กว่าเดิม ได้ยินหลายคำแล้ว ใบหน้าที่เฉื่อยชาไร้ความรู้สึกของมัน ถึงกับปรากฏแววปิติยินดี ผงกศีรษะกล่าว ข้าพเจ้าทราบ ข้าพเจ้าจำได้ ข้าพเจ้าไปก่อนแล้ว ตอนมันเดินไป ฝีเท้ากลับกลายเป็นแคล่วคล่องว่องไวอีกมากหลายแล้ว ลิ่มเซียนยีมีความสามารถบันดาลให้บุรุษมานอบน้อมอยู่แทบเท้านางจริงๆ คนชุดสีดำนั้นจับตามองคนชุดสีเทาแน่วนิ่งเสมอมา คล้ายดั่งแค้นจนใคร่ให้มันดาบหนึ่งก็ป่าน แต่ตอนนั้นลิ่มเซียนยียื่นมือออกจากเกี้ยว กวักเรียกมันแล้ว มือที่ขาวผ่องเป็นยองใย ดูในวิการเลือนราง ยิ่งขาวจนมีประกายจับตา คนชุดสีดำคล้ายดั่งซึมเศร้าไปอีกแล้ว เดินช้าๆอย่างใจลอยเข้าไป ลิ่มเซียนยีกล่าวเสียงนุ่มนวล ท่านเข้ามา ข้าพเจ้ามีวาจาบอกกับท่าน คืนมะรืน นางกระซิบเบาๆที่ข้างหูคนชุดดำไปอีกหลายคำ ใบหน้าคนชุดดำแตกตื่นยินดีจนระรื่น ผงกศีรษะไม่หยุดยั้ง ทราบทราบทราบ เข้าใจแล้ว ข้าพเจ้าไหนเลยจะลืมได้ ตอนมันไป ร่างมันคล้ายดั่งสูงกว่าเดิมอีกสามเชี้ยก็ป่าน รอจนมันไปแล้ว บุรุษหนุ่มชุดสีคราม จึงเดินเข้ามากล่าวเสียงเย็นชา ลิ่มโกเนี้ย ท่านกลับมีงานยุ่งอย่างยิ่ง ลิ่มเซียนยีถอนหายใจกล่าว จะทำอย่างไรได้เล่า พวกมันมิใช่เช่นดั่งท่านกับข้าพเจ้า อย่างไรย่อมต้องเอออวยกับพวกมันไปตามเรื่อง นางยื่นมือออกอีกครั้ง กล่าวเสียงนุ่มนวล ท่านมีโทสะแล้ว บุรุษหนุ่มชุดสีครามปั้นหน้าเคร่งเครียด แค่นเสียงดังเฮอะโดยไม่ตอบ ลิ่มเซียนยีหัวร่อคิกคิกพลางกล่าว ท่านดูท่านคล้ายดั่งเป็นทารกก็ปานรีบขึ้นเกี้ยวมาข้าพเจ้าจะระบายโทสะให้ท่าน ความจริงบุรุษหนุ่มยังคิดจะปั้นหน้าต่อไปแต่อดไม่ได้ต้องแย้มยิ้มขึ้นแล้ว ขณะเวลานั้นเองพลันมีเสียงแผดร้องดังโหยหวนขึ้นมา เสียงแผดร้องนี้ดังมาจากในป่า ความจริงคนชุดสีเทาเดินเข้าไปในป่าแล้วแต่ตอนนี้กลับถอยออกมาทีละก้าวแต่ละก้าวที่ถอยจะมีโลหิตสดๆหยดตามลงเป็นทาง ถอยออกพ้นป่ามันจึงได้หันกายคิดจะหนีมาที่เกี้ยวน้อย ในวิการเลือนรางและเห็นใบหน้ามันมีแต่โลหิตสดๆถึงกับถูกคนกรีดใส่หว่างคิ้วกระบี่หนึ่ง คนชุดดำกำลังคิดจะเข้าไปในป่าเมื่อเห็นสภาพนั้นของมันใบหน้าพลันเปลี่ยนสีชะงักเท้าเอาไว้ทันทีคนชุดสีเทาก็ล้มลงที่แทบเท้ามัน หรือมันพบภูตผีในป่านี้ภูตผีดุร้ายที่ฆ่าคน คนชุดดำต้องถอยหลังไปหลายก้าวโดยไม่รู้ตัวชักมีดสั้นในซองข้างรองเท้าขึ้น จับตามองดูป่าทึบที่มืดมิดจนไม่กระพริบ ร้องเสียงแหบพร่า ผู้ใดกัน ในป่าเงียบวังเวงไม่มีเสียงขานจนครู่หนึ่งจึงมีผู้หนึ่งเดินช้าๆออกมา คนผู้นี้ผอมสูงสวมเสื้อสีเหลืองเข้มยาวเพียงเข่าเท่านั้น ศีรษะสวมกุยเล้ยปีกใหญ่ ดึงต่ำเสมอคิ้วปิดบังโฉมหน้าแท้จริงมันไป มันมิเพียงมีท่าเดินที่ประหลาดอย่างยิ่งเท่านั้นส่วนสัตว์เสียบกระบี่ก็ผิดกว่าผู้อื่นๆคล้ายดั่งเสียบอยู่บนสายรัดเอวอย่างไม่สนใจ กระบี่ไม่ยาว ยังไม่ได้ออกจากฝัก คนผู้นี้ดูแล้วก็ไม่ดุร้ายอำมหิตนัก แต่คนชุดดำพอแลเห็นมัน มิทราบอย่างไรพลันเย็นวาบไปทั้งตัวเหงื่อการซึมออกมาจนชุ่มโชกแล้ว ในร่างคนผู้นี้ถึงกับคล้ายมีรังสีอำมหิตแผ่กระจายอยู่ก็ปาน จิ้นบอเมีย ในเมื่อจิ้นบอเมียยังมีชีวิตผู้ตายย่อมเป็นหลีกิมห่วง ลิ่มเสียนหยีหัวร่อแล้วแต่นางเพียงหัวร่อในใจเท่านั้น ใบหน้ากลับปั้นจนคล้ายกลัวแทบขาดใจ บีบมือบุรุษหนุ่มเสื้อสีครามแน่นกว่าเดิมร่างยังสั่นระริกไม่หยุดยั้งร้องเสียงสั่นสะท้าน คนผู้นี้น่ากลัวยิ่งท่านรู้จักมันหรือไม่ บุรุษหนุ่มเสื้อสีครามฝืนยิ้มกล่าว มิว่ามันเป็นผู้ใด มีข้าพเจ้าอยู่ท่านยังกลัวไปใหญ่ ลิ่มเสียนหยีระบายลมจากปากยาวๆแย้มยิ้มกล่าว ข้าพเจ้าไม่กลัวข้าพเจ้าทราบว่าท่านต้องคุ้มครองข้าพเจ้าได้ขอเพียงท่านอยู่ข้างกายต้องไม่มีผู้ใดกล้ามาแตะต้องข้าพเจ้าแม้สักขุมขนหนึ่งเด็ดขาด บุรุษหนุ่มเสื้อสีครามยืดหน้าเชิดอกกล่าวถูกต้องมิว่าเป็นผู้ใดขอเพียงมันกล้าเข้ามาข้าพเจ้าจะปลิดชีวิตมันทันที ความจริงแล้ว มันก็ถูกรังสีอำมหิตของจิ้นบอเมียขู่ขวัญจนเหงื่อเย็นยะเยียบซึมออกมาชุ่มโชกมือ เพียงแต่ว่ามันยังเยาว์วัยเมื่ออยู่ต่อหน้าสตรีที่มันรักแม้ตายก็ไม่ยินยอมแสดงความหวาดกลัวออกมาได้ จิ้นบอเมียเดินมาถึงเบื้องหน้าคนชุดดำแล้ว แม้ในมือคนชุดดำจะกุมมีดสั้นอยู่และมิทราบมีดสั้นเล่มนี้ของมันฆ่าคนไปมากมายเพียงใดแล้ว แต่ตอนนี้มิทราบเป็นอย่างไรถึงกับไม่กล้าแทงมีดสั้นออกไปจนได้ มันเห็นดวงตาสีเทาซีดทั้งสองของจิ้นบอเมียแล้ว จิ้นบอเมียคล้ายดั่งไม่ได้เหลือบแลมันเลยสักแวบเดียวกล่าวเสียงเย็นชา มีดในมือท่านสามารถฆ่าคนได้ คนชุดดำตะลึงลานไปทันที เป็นคำถามที่ผู้คนต้องหัวเราะไม่ออกร้องไห้ไม่ได้ แต่เมื่อผู้อื่นถามมามันก็มิอาจไม่ตอบจำต้องกัดฟันปลอบใจตอบไป ย่อมสามารถฆ่าคนได้ ประเสริฐมาก มาฆ่าเราเถิด คนชุดดำงุนงงอีกครั้งตะลึงลานไปชั่วขณะจึงฝืนยิ้มกล่าว ข้าพเจ้ากับท่านไม่มีความอาฆาตแค้นใดกันใหญ่ต้องฆ่าท่าน เนื่องเพราะท่านไม่ฆ่าเรา เราจะฆ่าท่าน คนชุดดำต้องถอยหลังไปสองก้าวโดยไม่รู้ตัว เหงื่อเย็นเฉียบซึมออกมาจากใบหน้าเป็นเส้นสาย พลันกัดฟันตัดสินใจแทงมีดสั้นไปดุจสายฟ้า อาวุธนั้นมีเคล็ดสั้นหนึ่งนิ้วอันตรายหนึ่งนิ้ว ในเมื่อมันกล้าใช้อาวุธสั้นปานนี้แสดงว่าต้องมีกระบวนท่าพิเศษพิสดาร และลงมือไม่ช้าอย่างเด็ดขาด แต่มีดสั้นของมันเพิ่งแทงออกไปประกายกระบี่ก็วูบขึ้น จากนั้นเป็นเสียงแผดร้องอีกครา เสียงนี้สั้นอย่างยิ่งร่างมันก็ล้มลงไป ดูกระบี่ในมือจิ้นบอเมียอีกครั้งถูกสอดเข้าฝักไปแล้วคล้ายดั่งมิเคยชักออกมาเลยก็ปาน กระบี่ที่รวดเร็วยิ่ง บุรุษหนุ่มเสื้อสีครามก็เป็นมือกระบี่ที่มีชื่อเกรียงไกร ที่มันทะนงตัวเสมอมาว่ามีเพลงกระบี่รวดเร็วอย่างยิ่ง มิเคยเชื่อว่าในโลกยังมีคนที่มีเพลงกระบี่รวดเร็วกว่ามันอยู่ จวบจนบัดนี้มันจึงเชื่อแล้ว ลิมเซียนยีเห็นเนื้อที่หางตาของมันเต้นถี่เร็ว ต้องคลายมือมันออกแล้วกล่าว คนผู้นี้ลงมือรวดเร็วเกินไปท่าน ท่านยังคงรีบหนีเถิดไม่ต้องกังวลข้าพเจ้า หากบุรุษหนุ่มชุดสีครามมีอายุสี่ห้าสิบปี จะต้องเชื่อถือวาจานางยิ่ง คนเราเมื่อมีอายุสี่ห้าสิบปีก็ต้องเข้าใจ ชีวิตย่อมมีความสำคัญกว่าหน้ามากนัก หากมีคนว่าชีวิตล้ำค่าก็จริงความรักยิ่งเหนือกว่า วาจานั้นต้องเป็นบุรุษหนุ่มวัยฉกรรจ์กล่าวแน่นอน และคนที่กล่าววาจานี้ต้องไม่อาจมีชีวิตยืนยาวถึงห้าสิบปีแน่นอน บุรุษชุดสีครามขบกรามร้องเสียงแหบพร่า ท่านไม่ต้องหวาดกลัวข้าพเจ้าเสี่ยงกับมันแล้ว น้ำเสียงของมันไม่หนักแน่นเด็ดเดี่ยวนัก และไม่ได้มีทีท่าจะโถมออกไปด้วย ลิมเซียนยีกรอกตากล่าว ไม่ท่านไม่อาจตาย ท่านยังมีบิดามารดาบุตรภรรยายังคงรีบหนีกลับไปเถิดข้าพเจ้าจะช่วยต้านมันแทนท่านเพราะอย่างไรข้าพเจ้าก็เป็นคนว้าเหว่เดียวดายตายก็มิเป็นไร บุรุษหนุ่มเสื้อสีครามพลันตวาดก้องโถมออกจากเกี้ยวทันที ลิมเซียนยีแย้มยิ้มอีกแล้ว หากอิสตรีต้องการให้บุรุษเสี่ยงชีวิตเพื่อนาง วิธีดีที่สุดก็คือ ให้มันทราบว่านางรักมันและยอมตายเพื่อมัน วิธีนี้มิทราบลิ่มเซียนยีเคยใช้มามากมายเท่าใดครั้งแล้วมิเคยผิดหวังเลย ครั้งนี้นางมิเพียงหัวเราะในใจเท่านั้น ใบหน้าก็มีรอยยิ้มอยู่ด้วย เนื่องเพราะนางทราบ บุรุษหนุ่มชุดสีครามจะไม่มีวันได้เห็นอีกแล้วตลอดกาล ประกายกระบี่คล้ายหิมะ เพลงกระบี่ของบุรุษหนุ่มสีครามมิเพียงสูงส่งเท่านั้น กระบี่ที่ใช้ยังเป็นกระบี่ดีเยี่ยมอีกด้วย พริบตานั้น มันระดมแทงจิ้นบอเมียถึงห้ากระบี่ แต่มิได้ส่งเสียงเลยสักคำ มันดูออกแต่แรกแล้วจะกล่าวเยี่ยงไรต่างไม่มีประโยชน์ จิ้นบอเมียถึงกับมิได้ตีโต้ กระบี่บุรุษหนุ่มเสื้อสีครามทั้งห้าต่างแทงใส่จุดสำคัญของมันชัดๆ แต่มิทราบเป็นอย่างไร ถึงกับแทงผิดเป้าไปเสียได้